แค่บอกว่า
ต้องตามบทเปล่า จริงไหมแต่มันอันนี้คือมันตัด
มากเลยนะ
ตอนนี้มันเริ่มตัดวิธีคิดแล้วมันใช้ความรู้สึกเล่นก็เลยออกมาแบบนี้
สวัสดีครับถังเบียร์ครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้อง
เบลต้องใหญ่อีกนะ
เรื่องเต้นผมก็มั่นใจว่าผมเป็นที่หนึ่งเสมอ
เออเดี๋ยวไม่เห็นเดี๋ยวข้างหลังไม่เห็น
เฮ้ย ผี sorry
ตัวเองอ๋อบีมถ้าเพื่อนยกไม่ทันตัวเองจะมีท่าไหนที่ถอยหลังรอดไปโดยไม่ต้องมองได้
ถ้าเพื่อนยกไม่เพิ่มอาการยิ้มไว้ตลอดเวลา ต่อให้สงสัยก็ต้องสงสัยแบบยิ้ม
ไหนตัวเองไม่ยกซิตัวเองไม่ยกเพื่อนอึ้งอยู่เพื่อนอึ้งอยู่
เดี๋ยวครับว่าถังเบียร์ไม่ว่าจะเป็นร้องผมก็เป็นที่หนึ่งเสมอ เฮ้ยผี
เออ
อ่ะไหนลองทำตอนจบเมื่อกี้เราทำตอนจบอันเซตอันที่เป็นก่อนที่มาเข้าละครอะที่จับมือกันอะไหนลองมาทำกลุ่มนี้สิครับ
เฮ้ยผี อันนี้ก็
มา
น่า
เมื่อกี้เราเพิ่มนิดนึงตอนที่ร้องต่างคนต่างเดอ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  อ่ะตบคือทีนี้กลุ่มกลุ่มไหนจะอยู่ เถิบขึ้นหน้ามานิดนึงอ่ะคราวนี้ทีนี้คราวนี้ตับ
แน่ๆจ้ะ
อ่ะลงมาหน่อยหนึ่ง
สวัสดีครับ
อันนี้อยู่ระหว่างนี้เนาะอ่ะ
ถังเบียร์ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องร้อง
ไม่มีบานไหนปั๊มดึงเติง
เรื่องเต้น ผมก็มั่นใจว่าผมเป็นที่หนึ่งเสมอ เฮ้ยผี
ไหนผีเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่